ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่อง SURVIVE SOUL YAOI NOVEL ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับซีดก้อนเนื้อร้ายๆที่เธอไม่รัก วายภาคหนึ่ง ตอนพิเศษ เพลิงรักรอยราคีสวาท เป็นตอนของเกลิกกูลกับชิชานีนะคะ เกลิกกูลก็เป็นคุณพ่อของพี่เกลิกนะคะ ส่วนชิชานีก็เป็นคุณแม่ของน้องออโต้นะคะ อี พี ที่หนึ่งมาฟังกันเลยค่ะ เพลิงรักรอยราคีสวาท อี พี ที่หนึ่ง สะดุดตาในครั้งแรก บรรยากาศอึมครึมในช่วงยามเย็นใกล้เวลาฝนจะตก มันเป็นช่วงที่ลานกว้างหน้าตึกเรียนหลากคณะดูเปล่าเปลี่ยวและวังเวง หญิงสาวร่างโปร่งบางที่ได้รับการประกาศตัวให้เป็นดาวคณะเมื่อหลายวันก่อน ยืนอยู่ท่ามกลางลานกว้างของสนามบาสเกตบอล ไร้สิ้นเงาของผู้คนอยู่ สะดุดสายตาคมเข้มต่อร่างสูงกำยำที่กำลังจะเดินออกมาจากตึกเรียน ตรงไปยังที่ลานจอดรถ ในทันทีที่ได้เห็นเธอเพียงแวบแรก เกิกกูลก็จดจำเธอได้แม่น ฝีเท้าหนักของเขาหยุดชะงัก ยืนจ้องมองเธอ ร่างบางโปร่ง ตัวเล็กเอวคอดกิ่ว ซึ่งเป็นน้องรหัสของเขา สองมือเธอกำกอดหนังสือเรียนหลายเล่มเข้าไว้ด้วยกัน ภายใต้เสื้อแขนสั้นสีขาวของนักศึกษา กับกระโปรงพลิ้วสั้นเพียงหัวเข่า กำลังก้มๆเงยๆอยู่ไม่ห่างจากต้นไม้สูง ที่ยืนลำต้น เรียงรายด้านข้างขอบสนามบาส เมียวเมียวคาบลูกลงมาแล้ว เจ้าตัวเล็ก ฝนกำลังใกล้จะตกแล้ว แต่แล้วก็ได้รับคำตอบ เมื่อเห็นว่าชิชานีกำลังเรียกต้อนให้แม่แมว คาบเอาลูกของมันที่ทำรังบนต้นไม้ ให้รีบวิ่งลงมา แถมเธอยังมีขนมรูปปลามาหลอกล่อมันอีกด้วย เสียงฟ้าร้องแล้วฝนกำลังจะลงเม็ด กลับไปอยู่ที่บ้านกับฉันนะจ๊ะ เกิกูลเลิกคิ้วขยับ เมื่อเห็นคิ้วเรียงเส้นสวยจากปมหัวคิ้วเรียวของเธอขมวดเข้า แล้วมือบางก็เปิดอ้าถุงผ้าใบใหญ่ออก ทำทีท่าสอดสายสายตาและแวดระวังออกไปโดยรอบ เล่ากับกลัวว่าจะมีคนเดินเข้ามาเห็นเธอ เกลิกกูลจึงรีบถอยหลังล่นมาแอบอิงพิงกำแพง เพราะกลัวว่าชิชานีเธออาจจะหันมาเห็นเขาเข้า พลางสายตาคมก็ดันไปสะดุดเข้ากับป้ายประกาศเขียนบอกไว้ตัวเบลเลอร์ว่า ห้ามให้อาหารแมว มุมปากหล่อหยัก ขยับอมยิ้มโดยไม่รู้ตัว เขารู้ถึงสาเหตุแล้วว่าทำไมผู้หญิงคนนั้น ถึงได้รีบแอบเก็บเอาแมวเข้าไว้ในถุงผ้า แถมยังทำทีท่าราวกับว่ากลัวใครจะมาพบเธอเข้า กฎของมหาวิทยาลัย คือห้ามเลี้ยงแมว แล้วก็ห้ามให้อาหารแมวภายในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ถึงว่าล่ะ ทำไมชิชานีถึงได้รอท่าให้ช่วงละแวกนี้ไม่มีคน เรารีบกลับบ้านกันเถอะ ฝนเริ่มลงเม็ดมาแล้ว ชิชานีพูดเอ่ยอุทาน พร้อมกับอุ้มหนังสือ แล้วก็มีถุงผ้าผืนสีขาว ที่ใส่ทั้งแม่แมวและลูกแมวอยู่ภายด้านในนั้น เธอวิ่งหน้าตั้ง ตรงไปยังที่ป้ายรถเมล์ ยังดีที่ป้ายรถเมล์หน้ามหาลัย มีหลังคาเหล็กสีแดงพอคุ้มฝนอยู่ข้างริมฟุตบาท เม็ดฝนทั้งลมพัด ส่งให้ลูกแมวและแม่แมว ขยับตัวดิ้นกันไปมาภายในถุงผ้า คงจะรู้สึกไม่สบายตัวกันสินะ ชิชาวางมือ ลูบถุงผ้า อยากจะปลอบให้แม่แมวแม่ลูกนั้นมันใจเย็นสงบลง พวกแมวไม่ถูกกันกับน้ำ พวกมันคงตื่นกลัวกับกลิ่นอายสายฝน และเสียงของฟ้าร้อง ชิชายืนรออยู่ใต้หลังคาหน้าป้ายรถเมล์ สองมืออุ้มกอดหนังสือที่มีถุงผ้าสีขาววางซ้อนอยู่ด้านบนกระชับเข้าหาตัว แค่ห้านาที เสียงรถเบนซ์คันหรูสีบรอนซ์รุ่นใหม่ล่าสุด แล่นเคลื่อนเข้ามาจอดตรงเบื้องหน้า ชายคนขับเลื่อนกระจกด้านข้างลง ขึ้นมาสิ เดี๋ยวฉันจะขับรถไปส่งเธอที่บ้าน เกิกกูลพูดพร้อมมองสบตากลมขลับ เส้นผมหน้าม้าที่ปลิวพริ้วเพราะแรงลมจากพายุฝน เริ่มสาดเข้าใกล้ถึงตัวของชิชานี ริมฝีปากบางเม้มแน่น ตากลมยังจ้องเขาใสแป๋ว ทว่า กลับไร้แววขยับเขยื้อน ลมพัดเคลื่อนพากระโปรงดำสั้นเพียงเข่าสะบัดเกือบโปรยปลิว หอบพาเอากลิ่นกายสาวหอมละมุนเข้ามาปะทะจมูกโด่งใบหน้าคมผู้นั่งรออยู่ในรถ ร่างโปร่งบางกอดกระชับหนังสือพร้อมถุงผ้าใส่แมวเหมียว ซึ่งมีเสียงร้องเมี้ยวเมี้ยวนั้นโผล่ดังออกมาจากปากกระเป๋า ถุงผ้าผืนสีขาวของเธอ เรียกรอยยิ้มจากมุมปากอยากเกิกกูลได้ เขาหัวเราะออกมาพร้อมกับมองตากลมสองแก้มแดงป่องระเรื่อเธอ ยิ่งทำให้ชิชานีเธอเขิน แถมยังตกตะลึงที่เห็นรอยยิ้มประดับบนใบหน้าเกิกกูลจนตัวเธอแทบแข็งทื่อ ภายในใจคิด พี่กู๊ดนี่เขาหล่อมากๆเลยนะ แถมยังฮอตมากที่สุดในมหาวิทยาลัย แล้วยังเป็นพี่สายรหัสของเรา ถึงใบหน้างาม ยังยืนตกตะลึงกับรอยยิ้มที่หาได้ยาก บนใบหน้าหล่อเหลารุ่นพี่สายรหัสตน แต่ทว่า มือบางกลับกอดกองหนังสือพร้อมถุงผ้าใส่แมวกระชับเข้าแน่นมันแนบอกไว้กว่าเดิม เล่ากับกลัวโดนอีกคนเข้ามาแย่ง ไม่ว่าพี่กู๊ดเขาจะฮอตมากแค่ไหน แต่นี่ก็นับได้ว่าเป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ชิชาเธอได้เห็นพี่กู๊ดในระดับที่ชิดใกล้ ห่างกันเกือบไม่ถึงเมตรขนาดนี้ ขึ้นมาสิ นี่เธอจะแอบเอาแมวขึ้นไปบนรถเมล์ ไม่คิดว่าชาวบ้านคนอื่นๆเขาจะรู้เรื่องเข้าหรอ แถมบนรถเมล์นั่น ก็มีคนแออัด แน่นจนแทบจะไม่มีที่ยืน ถ้าเกิดว่าแมวสองแม่ลูกที่อยู่ด้านในกระเป๋าเธอมันแตกตื่น และอยู่ไม่ได้ ไม่วุ่นวายไล่ข่วนคนไปทั้งคันรถกันหมดหรอ เห็นยืนนิ่งมองเขาตาแป๋วไม่ยอมขยับ เลยอดไม่ได้จำต้องพูดขู่ไป ชิชานีได้แต่ยืนอึ้ง นี่เขารู้ ตากลมโตมองริมฝีปากอยากกล้าจากใบหน้าหล่อเกิกกูล เขาบริพาทต่อว่าเธอกลับมาเสียเป็นชุดใหญ่ พี่กู๊ดมองดูดุจัง เหมือนอย่างที่คนอื่นๆพูดไว้จริงๆด้วย ชิชายืนกลืนน้ำลายไปด้วยอาการตกตะลึงอยู่ในความประหม่า โดยที่หญิงสาวไม่มีโอกาสจะโต้เถียงเขาได้เลยสักนิดเดียว เกิกกูลจ้องมองดูในตากลมขับ มองเขามาตาแป๋วแหววใสแจ๋วตรงหน้า แต่ทว่าเท้าบางยังไม่ยอมขยับเคลื่อน ไร้ทีท่าว่าชิชานีจะยอมเดินมาขึ้นรถของเขาแต่โดยง่าย เฮ้ย รู้สึกอ่อนใจกันชะมัด ขึ้นมาสิ ฝนเริ่มลงเม็ดตกลงมาหนักแล้ว หรือว่าเธออยากจะให้สองแมวน้อยแม่ลูกนั่นเป็นหวัดตายก่อน คำขู่เสียงเรียบที่ยกเอาแมวขึ้นมาอ้าง ภายใต้สีหน้าเฉยชาของเขาทำให้ชิชานีแทบไม่กล้าที่จะปฏิเสธอะไรเขาได้เลย ทำไมพี่กู๊ดถึงดุจัง ถึงภายในใจเธอจะคิดดังเช่นนั้น แต่ทว่าขาเรียวยาวเธอกลับก้าวเดินขึ้นรถของเกิกกูลไป ทั้งยังหอบห่อผ้ากองหนังสือ นั่นคือเหตุการณ์แรกที่ทั้งคู่ได้พูดคุยกัน และหลังจากนั้น เกิกกูลก็ตีเนียนจีบเธอ ในตอนแรกๆทั้งคู่ดูเหมือนจะเกรงๆ แต่เมื่อหลายเดือนผ่านไป เกิกกูลที่ตามเธออยู่ตลอด และคอยรับคอยส่งชิชานีอยู่ทุกวัน ทั้งเช้าเย็น ก็ทำให้ชิชานีนั้นได้รู้ว่า อันที่จริงแล้ว พี่กู๊ดเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่ดุเลย ร่างสูงดูดุกับแค่คนอื่น แต่กับเธอ เกิกกูลนับได้ว่าเป็นผู้ชายที่สุภาพและอบอุ่น อ่อนโยนกับเธอมากจริงๆ และที่สำคัญนั้น เขายังให้เกียรติและเป็นสุภาพบุรุษกับเธอมาก จนกระทั่งสามปีต่อมา มินิโซกับแม่ใหญ่น้อยตายแล้ว หนูควรทำยังไงดี เสียงร้องไห้ของชิชานีทำให้ชินานาถต้องเผลอถอนใจกับความเป็นคนที่ขี้ตกใจของลูกสาวคนนี้ของเธอ เอะอะ พอแม่ใหญ่น้อยกับมินิโซหายตัวไป ชิชาเธอก็คิดเอาเองมาเป็นตุเป็นตะ ว่าทั้งสองตัวนอนตายไปกันอยู่เรื่อยๆ ไม่รู้ว่ารักแมวจริงหรือเปล่า ถึงได้แอบแช่งแมวสองแม่ลูกมันอยู่บ่อยๆ เวลาผ่านไปสักพัก ในช่วงจังหวะที่ชิชานีกำลังนั่งเช็ดคราบน้ำตาของเธอออกไปอยู่ เกิกกูลก็เดินอุ้มแมวสองแม่ลูกในอ้อมกอดเขาเดินตรงเข้ามาหาเธอ อ้าว ร้องไห้ทำไมเหรอครับชิชา ชิชาเงยหน้าขึ้น เมื่อเห็นแมวสองแม่ลูกยังอยู่ดีภายในอ้อมกอดของเกิกกูล เธอถึงกับชะงักไป หยุดร้องไห้ แล้วรีบคว้ามือเข้าไปรับเอาแมวสองตัวภายในอ้อมกอดจากเกิกกูลคืน เกิกกูลเห็นท่าทีของคนรักก็อมยิ้ม นี่คงคิดว่ามินิโซกับแม่ใหญ่น้อยตายไปอีกแล้วนะสินะ เกิกกูลได้แต่ลอบยิ้มพลางส่ายหน้า มองชิชานีเล่นกับแมวของเธอไป เขาไม่คิดว่าแค่ภาพในความฝัน มันจะมาทรงอิทธิพลต่อความรู้สึกของชิชากันมากขนาดนี้ เกิกกูลเดินตรงเข้ามาภายในห้องโถงของคฤหาสน์ ชายหนุ่มแปลกใจ ที่เห็นผู้เป็นบิดาทำตัวอยู่ติดบ้านได้ แกกลับเข้าบ้านมาช้าอย่างนี้เสมอเลยเหรอฮะเจ้ากู๊ด นี่ฉันนั่งรอแกมาได้เกือบจะถึงสองชั่วโมงกันแล้วนะ คุณเกลิกบดินทร์พูดพลางมองท่าทีที่ไร้แววอันเป็นพิรุธใดๆจากบุตรชาย ฉันจะบอกแกว่า หนูทัศนี เธอกลับมาจากประเทศอังกฤษแล้ว แกจะต้องขับรถพาน้องออกไปเที่ยวกินข้าวนั่งฟังเพลง แล้วก็ออกไปดูหนังกันบ้างนะ ไหนๆก็ใกล้วันที่จะได้มั่นหมายกันอยู่แล้ว เกริกบดินทร์พูดวางหนังสือพิมพ์หน้าข่าวธุรกิจลงบนโต๊ะกระจกเฟอร์นิเจอร์ราคาแพง ข้างโซฟาหนังหรูใจกลางห้องรับแขก สายตาเกิกกูลเปลี่ยนไปเป็นเฉยชา เมื่อบิดาพูดถึงผู้หญิงคนนั้นขึ้นมา ทัศนี คู่มั่นตั้งแต่ในวัยเยาว์ที่เขาไม่ได้อยากจะมั่นหมายกับเธอตั้งแต่แรก หนูทัศนีเธอดูดีมากเลยนะ แกเห็นแล้วจะต้องชอบ พวกผู้หญิงข้างรายทางที่แกไปคลุกอยู่ด้วยหรือสานสัมพันธ์ไว้ ฉันขอสั่งให้แกรีบไปบอกเลิกและตัดขาดความสัมพันธ์กับพวกมันกันให้หมด สะใภ้ของตระกูลฉันจะต้องมีสายเลือดความเป็นผู้ดี การศึกษาและทั้งมารยาททางสังคมจะต้องดูงดงามสง่า สวยหรูดูแพงอย่างหนูทัศนีเท่านั้น แกเข้าใจไหมคะ เสียงทรงอำนาจมาพร้อมกันกับสายตาคู่คมกล้า ซึ่งใช้ขู่ข่มขวัญผู้คนภายใต้การปกครองของตนมาได้ตลอด เกิกกูลถึงกับคอแข็ง เขาไม่ได้ชอบทัศนี เคยเห็นข่าวของเธอลงในหน้าหนังสือพิมพ์บ่อยๆ ก็พอทราบดี ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นที่นิยม และเป็นที่กล่าวขานทางสังคมกันมากสักแค่ไหน แต่เขาก็ไม่ได้สนเธอ ภายในใจเขามันมีแค่ชิชานีที่เป็นแฟนสาวของเขาเพียงคนเดียว จบตอน
ฟ้าร้องอยู่ไหนนะ โอเค เสียงฟ้าร้องแล้วฝนกำลังจะลงเม็ด กลับไปอยู่ที่บ้านกับฉันนะจ๊ะ เกิกกูลเลิกคิ้วขยับ เมื่อเห็นคิ้ว ตัดอีกแล้ว อันนี้เขาจะกล่าวถึงเม็ดฝนแล้วก็ ลมพัด เราก็ถ้าจะให้ฟิลเราก็ต้องใส่เอฟเฟกต์ ทั้งฝนทั้งลมนะ อ่า แล้วก็มี ลม เดี๋ยวหาลมก่อนนะ อ่า เลือกได้ตามสไตล์ให้เหมาะกับสถานการณ์นะคะทุกคน แล้วก็เพื่อความสมจริงเราก็จะใส่เป็นเสียงของสายฝน แล้วก็ฟ้าร้องไปอีกรอบนะ เสียงลม เสียงลม ลมพัดเคลื่อนพากระโปรงดำสั้นเพียงเข่าสะบัดเกือบโปรยปลิว เดี๋ยวคอแห้งไม่ไหว กินน้ำก่อนเอาไงดี ไมค์เราตั้งไว้ตรงนี้ซะด้วย ฝากไมค์ไว้ก่อนนะทุกคน จิบน้ำก่อนนะ คอแห้งแล้วมันจะทำให้เสียงเสียงไม่ใสนะคะ Back to my street กลับมาเร็ว อ่านตัว วันนี้หน้ากากดูแปลกๆไหมทุกคน ดมยาดมก่อนแป๊บนึง เมื่อกี้ถึงไหนแล้ว เสียงแมว เมียวเมียวแล้ว อ่านไปก็เจอคำผิดไปโดยทุกคน สงสัยฉันต้องกลับมาแก้คำผิดอีกรอบ ก็สิบ่แล้วง่ายแล้ววินาทีนี้ เอาต่อจากคำว่าจริงๆตัดออกนะ เดี๋ยวสักพักค่อยเดินไปครัวไปหาน้ำมาดื่ม ยาดม อะไรแมวของเธอไป หยุดพักก่อน เขามีเสียงนักบิดข้างนอกจากหน้าต่าง มันไม่ใช่ห้องที่แบบปิดเสียงอะทุกคน มีรถผ่านอะไรหน่อย ทีนี้มันก็จะมีเสียงแทรกเข้ามาในช่วงที่ว่าเราอัด คุณเกริกบดินทร์พูดพลางมองท่าทีที่ไร้แววอันเป็นพิรุธใดๆจากบุตรชาย ฉันจะบอกแกว่า หนูทัศนีกลับมาจากประเทศดัง เอาใหม่ มันรวบคำเมื่อกี้ได้ไหมนะ feeling แบบ ป๊าป๊าจะดูแบบดุนิดนึงนะป๊าป๊าพี่กู๊ดจะดูแบบดุมาก เดี๋ยวก่อนป๊าป๊าพี่กู๊ดก็ เป็นคุณปู่ คุณปู่ของพี่เกริกนะคะ พี่กู๊ดที่ว่านั่นก็คือเกริกกูลก็คือพ่อของพี่เกริกพลนะคะ มีใครไม่เข้าใจบ้างป่ะ งงบ่สัว เอาไหม เดี๋ยวฟังก่อน เดี๋ยวต้องฟังกันที่อัดอัดไปเมื่อกี้ได้ไหม มีสายเลือดความเป็นผู้ดี เมื่อกี้มันเหมือนเสียงแบบไมค์ขาดหายไปอะทุกคน เราไม่รู้ว่าอัดได้ไหม อ่ะลองดู เอามันอยู่ที่หูฟัง หูฟังดับ ซึ่ง ไอหูฟังดับเนี่ยเหตุการณ์นี้มันจะเป็นบ่อยมาก จะชอบ หูฟังดับ แล้วเราไม่ได้ยินเสียง โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวฟังก่อนนะคะว่าเมื่อกี้อัดได้ไหม ได้อยู่แต่ว่าหูฟังจะชอบแบบว่าดับเป็นพักๆแล้วทำให้เราไม่ได้ยินเสียงของตัวเอง แล้ว อาจจะทำให้ตัวเองเข้าใจผิดว่าเฮ้ยเมื่อกี้มันได้อัดไปหรือเปล่าเพราะทำไมฉันไม่ได้ยินอะไรอย่างนี้ ซึ่งมันเป็นบ่อยมากเลยนะทุกคนมันทำให้เราช้า เดี๋ยวนะเราต้องฟังอีกรอบ